สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มณีจะพาทำผัดกะเพราไก่ใส่บาตรนะคะ ผัดกะเพราไก่ของเราก็มีถั่วฝักยาว มีหอมใหญ่ มีเนื้อไก่ค่ะ แล้วก็มีพริกโขลกหยาบ แล้วก็พริกแกง ใบกะเพราค่ะ ไปค่ะ ไปทำกับข้าวใส่บาตรกันนะคะ มณีก็ตั้งกระทะไว้ เราก็ใส่พริกเตรียมไว้ เราก็ผัดเลยค่ะ ผัดพริกให้หอมเลยค่ะ ผัดให้พริกให้หอมแล้วก็เราก็ใส่เนื้อไก่ของเราไปเลยค่ะ ใส่เนื้อไก่แล้วเราก็ผัด ผัด ผัดไปอีก ผัด ผัดไป อีกสักแป๊บหนึ่งเราก็ปรุงเครื่องไปเลยค่ะ บัดนี้เราก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ก็ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็น้ำตาลช้อนหนึ่ง รสดีช้อนหนึ่งค่ะ เราจะบ่ปรุงอาหารรสจัดหลายนะคะ เราสิบ่ใส่เครื่องปรุงหลายปานใดค่ะ เอาพอดีพอดีก่อนค่ะ เอาไปใส่คือโดนแท้ <laughs> ตอนนี้ก็ใส่น้ำล้างครกไปเลยค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ สูตรเด็ดของเราค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ถั่วฝักยาวหอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัด ผัด ผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ บัดนี้มณีก็ขอปิดฝาอบไว้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็มาเปิดเบิ่งว่ามันได้ที่ไป พอดีไปค่ะ พอได้พอดีแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ใบกะเพราก็บ่งามปานใดค่ะ หอมคือเก่าล่ะค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย บัดนี้เราก็ผัดดูค่ะ บัดนี้มณีก็จะใส่น้ำปลาไปนะคะ ใส่น้ำปลาไปอีกหน่อย แล้วก็ใส่พริกไทยป่นค่ะ ใส่พริกไทยป่นไปค่ะ ค่ะ กับข้าวของเราผัดกะเพรามื้อนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราไก่ค่ะ ไปใส่บาตร เตรียมกับข้าวใส่บาตรกันค่ะ ค่ะ อาหารของเราก็จัดเตรียมไว้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้มณีนำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ไปตักบาตรเอาบุญนำกันเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปอยู่แต่ท่านมาสิเด้
ฮะ
เป็นไข้อยู่
เป็นไข้
สิไปฉีดยา
ไปฉีดยา
ขับรถไปส่งบ่
ไปก็ได้จ้ะ ปุ้ยสิไปจักโมง
ฉันเขาแล้วตัว
บ่ให้ไปหรอก
ฮะ
บ่มีหมู่นั่งไปนำ บ่คือ
เอาอัน บ่มีคนไปนำบ่
บ่เลย ก็ไปฉีดยา ไปฉีดยา
บ้านเฮา
ไปฉีดยาไส
บำรุงหัวใจไง มื้ออื่น
ฉีดอัน
คลินิกหรือโรงพยาบาล
คลินิกหรือโรงพยาบาล
คลินิกดีกว่า
คลินิกนั่นล่ะ มันไป
นั่งข้างหลังก็ได้เด้ล่ะ บ่เป็นหยังเด้ล่ะ
ปรึกษาเพิ่นแล้ว ปรึกษาเพิ่นแล้ว เขาก็ถามอยู่ว่า เอาเจ้าอาวาสเพิ่นเฮ็ดหยัง เจ้าอาวาสเพิ่นงานเพิ่นท่วมมืออยู่ บ่กวนเพิ่นอยู่ นี่ผมจะพาไปแล้ว
เตรียมงาน มื้ออื่นตอนบ่ายโมง
มันเป็นไข้สั่นเงาหนาว เที่ยวก่อนไปบ้าน เป็นลูกหมากอักเสบ เศร้าแล้ว คือมันบ่แสดงอาการ เที่ยวนี้ปวดหัวใจ ปวดหัวใจ เป็นไข้ เป็นไข้แล้วปวดหัวใจ มื้อขึ้นบ้านเนี่ย แล้วยาสอดใต้ลิ้น 2 เม็ด พระครูที่ยานั่นให้ไป โอ้ ถ้าบ่มียานี่ตาย ปวดหัวใจแฮง ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
บ้านหนองตอเพิ่นว่า เอาคนขับมาขับไปโลด อาจารย์บ้านหนองตอ